สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยวรรณจิตตะมัยค่ะ ปัจจุบันเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านเป็ดค่ะ ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองบ้านเป็ดค่ะ ในนามของทีมมิตรภาพบ้านเป็ด จากประสบการณ์การทำงาน สิบสอง ปีทางการเมือง เริ่มต้นจากสมาชิกสภาตัวเล็กๆ คนหนึ่งในสภา ซึ่งก็มาถึงวันนี้ สิบสอง ปี ยืนยันว่าประสบการณ์ทางการเมือง การรับรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อกฎหมาย เทศบัญญัติ หรือว่าภายในพื้นที่ในชุมชน มิตรภาพบ้านเป็ด รับรู้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด อยากขอโอกาสนี้ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของตำบลบ้านเป็ดของเราให้สมกับเป็นเทศบาลเมืองบ้านเป็ดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ปัจจุบันก็ได้เริ่มลงพื้นที่พบปะชุมชนมากขึ้น เพื่อที่จะไปรับรู้รับทราบปัญหาต่างๆ รวมถึงโครงการที่ทางสภาได้อนุมัติไปแล้ว มีในหลายๆ ส่วนที่ยังไม่ได้ดำเนินการ แล้วก็บางส่วนก็ดำเนินการไปแล้ว แล้วก็เกิดปัญหาผิดพลาดในหลาย ๆ เรื่องที่เรารับเรื่องร้องเรียนเข้ามา วันนี้มิตรภาพบ้านเป็ดอยากจะขอโอกาสจากทุกๆท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้มาร่วมสร้างบ้านเป็ดไปด้วยกันค่ะ ขอโอกาสให้มิตรภาพบ้านเป็ดนะคะ ยืนยันและรับรองค่ะว่าวันนี้ทีมมิตรภาพบ้านเป็ดมีความพร้อมในการที่จะเข้ามาพัฒนาแก้ปัญหาในพื้นที่ของเมืองบ้านเป็ดค่ะ